สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ะ มื้อนี้พากินมาม่าเกาหลีจ้ะ รสเผ็ดมาล่าจ้ะ สองห่อ ซิมเบิ่งแล้วจ้ะ เผ็ดอยู่จ้ะ อันนี้ไข่เจียวเด้อจ้ะ ปกติสิกินกับไข่ต้มแต่มื้อนี้ไข่เจียว โมเด้อจ้า มาพบมาม่าเกาหลี ขแมรเคลียนมาม่าเกาหลีติเด้อ อืม แซ่บ จังงันเนาะ บานแตง แก้ม โมเด้อจ้า มาพบรุมเนี่ย มิด ปกติสิกินรสไก่เผ็ด อันนี้รสมาล่า อืม พวงทอด ชอบคลิปเมตตาคลิปก็กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ใจเนียงพองเด้อจ้า มือเนียงยูยูเด้อ สไลเนียงยูยู ฮักกันไปดนๆเด้อจ้าพี่จ้าน้อง อืม บ่รู้เขาใส่หยังเลยรสมาล่าแต่ว่าหอม กินกับไข่ต้มก็แซ่บ ไข่เจียวก็แซ่บ อืม จ้อมจิ้มเอาหน่า โมเด้อจ้า จะงันจะงัน อืม แต่ว่ารสนี้บ่เคยกิน ความเผ็ดสิต่างจากรสไก่เผ็ดแซ่บนะ คำใหญ่ๆ อืม ค่ะ ไข่เจียว กับมาม่าสีเดียวกัน เพลงกับเพลงเพื่อละเงียด เพื่อละเงียดเพื่อปลือนะเพลงนะจ๊ะ ฝนตก เข้างานกับเปียก อืม แซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ